วายเต็มหน้าไปดิครับผมเท่าไหร่ว่ามาโอ้ยห้าพันเจ็ดนี่บอกแล้วเกมค่ายนี้ก็แตกดีเหมือนกัน
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Tiger Dance นะผม Max Way ของค่ายเอ่อ เอส พี ป่ะวะชื่อมันอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วลืมนะท่านผู้ชมฮะจำได้ว่าตัว S ตัว P นี่แหละเออชื่อตัวย่อมันนะครับผมนะเออ Space Space ที่เกมหรือไปสักอย่างเนี่ยท่านผู้ชมฮะผิดถูกขอไปครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ดูอ่ารูปนี้ปักนี่นะครับผมเออนะผมอันนี้นะผมค่ายนี้นะฮะไปนะผมมาดูนะว่าเกมค่ายนี้นะครับผมนะจะยังแตกดีอยู่ผมเคยเล่นแตกแล้วนะอันผมอย่างชอบนะครับผมแล้วก็ไอเกมนี้นะฮะเวลาแบบมันจะเข้าฟีเจอร์ฟรีนะผมไม่ต้องลุ้นเลยมันจะมีให้ลุ้นนะ ถ้ามันไม่มีเด็กผู้หญิงอ่ะ ขึ้นด้านข้างคือยังไงก็ไม่เข้านะผม scatter นะถ้ามันมีผู้หญิงเข้าด้านข้างคือมันยังไงมันขึ้นลุ้นยังไงก็เข้านะผมเกมนี้นะเออไอตัววายอ่ะเป็นตัว วายผู้หญิงอ่ะนั่นแหละนะครับผมนะอ่ะวันนี้ลองเอาถูกมาสักห้าพันแล้วกันนะผมแตกดีเอาเรื่องกันนะเฮ้ยเกมค่ายนี้นะผมเกมแนวไม่ไม่กเวนะผมนะ หลายเกมก็แตกดีนะเกมแมวแล้วก็ลุงไปอะไรเขาก็มีเหมือนกันนะ เออไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่นะครับผมนะมีเกมใหม่ๆมาหลายเกมเลยนะครับผมนะวันนั้นก็มาลองเกมนี้แตกกันเลยแบบ อ่ะลองมาซ้ำดูนะเผื่อมันจะแตกอีกถ้าแตกก็ไปลองไปตามกันดูได้นะท่านผู้ชมฮะเออหน้าเกม เอ่ออ่านี่นี่เนี่ยผมถ้าเป็นตัววายตัวผู้หญิงเนี่ยไอตัวผู้หญิงเด็กผู้หญิงถือถือหัวสิงโตเนี่ย เออนะครับผมนะ ถ้ามันขึ้นด้านข้างคือเข้าฟีเจอร์ฟรีนะครับผมนะถ้ามันไม่ขึ้นก็ลุ้นยังไงก็ไม่เข้านะครับผมดูเป็นแนวทางแล้วกันถ้าแตกดีก็ลองตามดูคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมมาลอง auto ดูสักยี่สิบห้าทีละกันนะครับผมนะถ้ายี่สิบห้าทีไม่มีฟีเจอร์ฟรีเดี๋ยวลองไปซื้อดูนะครับผมซื้อน่าจะประมาณ สี่พัน บอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมมันไม่ขึ้นยอดเงินบอกมันจะหักไปเลยอ่ะเลยจำไม่ค่อยได้ว่าซื้อเท่าไหร่ประมาณ สามสี่พัน นี่แหละนะครับผมเกมนี้นะ เออเนี่ยไม่กระเวไหลไป combo ยาวเหมือนกันนะแต่เกมนี้จะเล่นตัวคูณด้วยนะผมนะถ้าคูณไม่ค่อยเยอะก็ อาจจะไม่ค่อยจ่ายนะฮะผม ยังไงมาเปล่าปึ๊บอือเท่าไรดอกนี้ไหลๆไปสวยงามไปดีฮะปาบเขาให้เออไหลยาวๆเป็นลูก scatter ไม่ต้องลุ้นฮะถ้ามีไม่มีไอ้นั้นผู้หญิงไม่ขึ้นนะเด็กผู้หญิงไม่ขึ้นก็ไม่ไม่เข้าอุ้ยส้มเต็มหน้าว่ะน้องส้มสวยงามสองร้อยยังมีนี่ผมยังชอบเกมนี้ ค่ายนี้คือมันจะทำแบบเกมแบบ combo มันไหลดีนะผมนะมันไม่ค่อยกินน่าเกลียดเหมือนค่าย พี จี นะครับผมแล้ว พี จี นี่โอ้โหมันถ้ามันจะกินมันก็กินยาวเลยแต่นี่มันยังแบบ ขึ้นขึ้นลงลงหรือแตกเรื่อยๆแต่ว่ามันก็แตกไม่เยอะนะฮะมันก็กินไม่เยอะเหมือนกันนะผมนะถือว่าได้เล่นนะได้เล่นนานเหมือนกันนะฮะผมนะถ้าเล่นน้ำมันก็ค่ายพวกนี้ก็เนี่ยครับผม <laughs> ได้อยู่ <laughs> เล่นน้ำมันนะผมนะฝากจังไม่เคยจะถอนอะไรประมาณนั้นนะครับผมเออนะผมพูดผิดพูดถูกก็พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะนะฮะ เออไปไปลองไปซื้อฟีเจอร์ฟรีดูละกันนะฮะถ้าแตกก็ไปลองดูก็ได้นะฮะผมนะกดเองมันจะพักแล้วมันไม่เข้าอ่ะไปลองซื้อเลยแล้วกันนะฮะผม เนี่ยอุ้ยลืมดูว่าเท่าไหร่เมื่อกี้น่าจะเออน่าจะซื้อสี่พันนั่นแหละนะฮะผมอุ้ยปิดปิดเทอร์โบก่อนนะฮะไปแบบธรรมดาก็พอนะจ๊ะ ไป คำหมออู้สวยครับผมดองนี้สิบหน้าติดว่ะ อืมไม่ติดนะฮะผมนะมันจะสุ่มตัวคูณให้ด้วยนะฮะ นี่อย่างนี้คูณสองนะฮะผมนะน้อง เออเชิดสิงโตนะฮะผมยังไงป้าบอุ้ยค่ายนี้ก็แตกดีหลายเกมเหมือนกันนะท่านผู้ชมฮะเกมใหม่ๆอ่ะแตกเดียวเรื่องเหมือนกันเลยเกมค่ายนี้นะไปลองไปเล่นกันดูได้นะครับท่านผู้ชมฮะเออแต่ส่วนมากคนอาจจะรู้จักแค่ พี จี หรือเปล่านะผมนะ เออแต่ผมก็เล่นมันเกือบทุกค่ายนะผมนะแต่เล่นมาแต่เล่น แต่เล่นไม่เยอะนะผมนะเล่นแบบลองเข้าไปเล่นดูอะไรประมาณนี้นะผมนะเกมสองเกมอะไรประมาณนี้นะผมส่วนมากหลักๆก็เล่น พี จี นั่นแหละนะครับผมเออสวยงามอือ ใครโจ๊กเกอร์นี่ยิงยิงแทบไม่เคยได้เข้าไปเล่นเลยนะครับผมนะมันยังไงไม่รู้ว่าผมว่ามันภาพมันไม่ค่อยสวยนะ <laughs> แต่ว่าบางทีถ้าแตกดีก็อาจจะไปแค่แค่แบบเห็นแบบคนอื่นเล่นแตกดีก็อาจจะไปเล่นอุ้ยส้มดอกนี้ติดวายเต็มหน้าไปดิของผมเท่าไหร่ว่ามาโอ้ยห้าพันเจ็ดนี่บอกแล้วเกมค่ายนี้ก็แตกดีเหมือนกันแตกหนักเอาเรื่องอุ้ยแต่ว่าเราซื้อไปสี่พันนี่หว่านะฮะผมยังไงสี่พันโอ้โหกำไรมาแล้วท่านผู้ชมฮะกำไรมาแล้วรางวัล super mega นะฮะผมเออเอาดีเอาดีเอาดีฮะเอาเรื่องจะจัดนะผมเลยตั้งเก้าหมุนแน่นะฮะผมนะโอ้โหเดี๋ยวผมว่าพันแปดแล้วผมโอ้ขอสักหมื่นหนึ่งเถอะเพียงผมเพียงสวยงามไปติดคิว ต้องรอ combo ยาวๆและลุ้นตัววายคูณด้วยถึงจะได้เยอะเกมนี้นะดอกนี้มาอีกเท่าไหร่คิวโอ้ยคิวต้องมาแล้วปะวะโอ้โหคิวกับเคไม่มาว่ะโอ้มานี่เดือดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอือหือป้าบยังไงปรืบโอ้โหน่าจะจบดูทรงแล้วน่าจะเท่านี้แหละนะฮะเจ็ดพันป้าบเขาให้สวยเจนี่ฮะพอหลังๆมันก็เริ่มมอแหมมอแหมแล้วผมนะช็อตใหญ่เมื่อกี้มันมาแล้วนะฮะผมอืม ยังไง ป้าบเขาให้มีปะอู้เคมาสวยมากโอ้ยแต่ว่าน้อยอะดีนะฮะผมตัวเข้าน้อยคิวกันไม่น่าเยอะสี่ร้อยห้าร้อยเองปรึบเข้าให้เคอืมจบครับท่านผู้ชมฮะ เจ็ดพันเก้าเฮ้ยได้อยู่นะได้ครึ่งครึ่งเลยอ่ะเออนะฮะ อ่าไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมก็กำไรมาสี่พันกว่าแล้วท่านผู้ชมฮะเออนะป้าบป้าบขอกดแบบรัวๆเลยแล้วกันนะฮะผมนะกดเองไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะฮะผมปึ๊บ ป้าบปึ๊บสวย ป้าบเออเอาดิไหลมาโอ้ยดอกนี้มาหกร้อยยังไงยังไม่หมดไหลไปเค โอ้โหสวยงามท่านผู้ชมฮะหนึ่งพันยี่สิบเออไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยตาลายซะงั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะเออมาดิฮะปาบเขาให้สวยงามเกินบายมาดีน้องอือหือปืบปาบ ปุ๊บ ปึ๊บสวยไปดิฮะป้าบอุ้ยเออเอออะไรวะเนี่ยอะไรโอ้โหไม่ถึงว่ะโคมโคมนะฮะผมโคมไฟ อือหือยังไงมาไม่มาก็พอที่หมื่นเคแล้วกันนะผมนะเออไม่ใช่หมื่นเคพอที่หนึ่งหมื่นแล้วกันนะท่านผู้ชมฮะ คาดว่าจะไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่นะฮะผมนะผมพอใจได้มาเท่าหนึ่งนะผมเดี๋ยวไปเล่นเกมต่อแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมฮะโอเคตัวๆผมจบที่นี่นะผมนะหนึ่งหมื่นนะผมทุนห้าพันนะได้มาเท่าหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะผมไว้เจอเกมต่อไปแล้วกันฝากกดไลค์กดตามกดดิ่งกันด้วยคุณจะรับชมนะครับสวัสดีครับ